สวัสดีครับ ขณะนี้ ทุกคนกำลังอยู่ในเกม Cat Quest ภาคหนึ่ง เปิดเกมมาผู้เล่นจะอยู่กับพี่สาวของเขาบนเรือลำเล็กในทะเลเปิด พี่สาวของเขาได้ถูกลักตัวไปโดยแมวขาวที่ไม่รู้จักซึ่งสวมหน้ากาก แมวขาวได้ทำลายเรือของเรา ปล่อยให้เราเนี่ยลอยล่องไปในทะเลและหายตัวไป ขณะที่ผู้เล่นหมดสติ จะพบว่ามีเครื่องหมายสีม่วงแปลกๆอยู่ที่ด้านหลังศีรษะของเรา หลังจากนั้นไม่นานผู้เล่นจะชะล้างตัวที่ชายฝั่งของอาณาจักรเกาะเฟลินกาด ซึ่งผู้อยู่อาศัยส่วนใหญ่นั้นเป็นแมว พวกเขามาพร้อมกับจิตวิญญาณที่เป็นมิตร สเพอรี่ ได้เปิดเผยว่าพวกเขาเป็นวิญญาณผู้พิทักษ์ของผู้เล่น สเพอรี่เปิดเผยว่ามังกรได้กลับมายังเฟลินกาดแล้ว แต่ผู้เล่นจะต้องหยุดมัน หลังจากเอาชนะศัตรู2-3ตัว เซอร์เพอรี่ได้แนะนำว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องไปเยี่ยมผู้วิเศษ ซึ่งอาจรู้ว่าเครื่องหมายแปลกๆบนตัวของผู้เล่นเนี่ยหมายถึงอะไร ผู้วิเศษเปิดเผยว่าเครื่องหมายเป็นสัญลักษณ์ของโลหิตมังกร กลุ่มนักรบที่เอาชนะมังกรเมื่อนานมาแล้ว แต่ได้หายตัวไปอย่างลึกลับ นักเวท ได้แนะนำ และเนื่องจากว่าผู้เล่นเนี่ยเป็นสายของโลหิตมังกร พวกเขาเนี่ยจึงสามารถเรียนรู้เวทมนต์ได้ แล้วจู่ๆก็มีวงเวทแปลกประหลาดเกิดขึ้นมาท่ามกลางเมืองหลวง พร้อมกับมีมังกรแดงออกมาอาละวาดทำลายเมือง พวกเราจึงได้เข้าไปต่อสู้จนเอาชนะมังกรแดงได้ในที่สุด แล้วเราก็ได้รู้ว่าแมวที่จับพี่สาวของเราไปนั้นชื่อว่าดาโคด และยังเป็นคนเสกพวกมังกรมาบุกเมืองนี้อีกด้วย เราจึงต้องไล่ล่าตามดาโคดไป ตัวเราได้ไล่ล่าถามชาวบ้านมาเรื่อยๆ จนไปปะทะเข้ากับมังกรเพลิงอีกตัว และเห็นเงาของพี่สาวของเรา แต่สุดท้ายนั่นก็เป็นเพียงภาพลวงตาที่ดาโคดได้สร้างขึ้น เราจึงไล่ตามต่อไปจนเจอซากปรักหักพังแห่งหนึ่งที่บันทึกเกี่ยวกับการทดลองหลอมรวมพลังของเหล่ามังกรเข้ากับแมวจนออกมาเป็นเหล่าโลหิตมังกร หลังจากนั้นเราจะได้รู้ข่าวเกี่ยวกับมังกรน้ำแข็ง ที่อยู่อาศัยณทะเลสาบเฟลินกาด แต่เราจะต้องมีความสามารถในการเดินบนน้ำได้ซะก่อน ถึงจะไปต่อสู้กับมันได้ ยามจึงได้บอกอีกว่าเราสามารถไปเรียนวิชาฝ่าเท้าเหนือวารีได้ที่เมืองอุ้มเท้าเหมียว เราจึงได้เดินทางไปร่ำเรียนวิชาที่นั่น และเข้าต่อสู้กับมังกรน้ำแข็งจนเอาชนะมาได้ เมื่อเราได้ลองถามยามดูแล้ว เราจะได้รู้ว่ามีเมืองชื่อกังหันลมอยู่ และเราสามารถเรียนรู้วิชาบินได้ที่นั่น เราจึงตรงไปที่นั่นทันที แต่เรา ก็รู้ว่าเมืองนี้มีปัญหามากมายรอเราอยู่ และทำให้เราบินไม่ได้สักที แต่เรา ก็จะไปพบกับพุ่มไม้ประหลาดพูดได้ ที่มันบอกว่าถ้าเราช่วยเหลือมัน มันจะทำให้เราบินได้ เมื่อเราลองช่วยเหลือเมืองนี้ไปสักพัก เราจะรู้ว่าต้นไม้วิเศษมีปัญหา เพราะมีคนกลุ่มหนึ่งมาสกัดเวทบินออกจากต้นไม้ จนเวทบินเนี่ยมันกลายเป็นอัญมณีไป เราที่ได้ค้นพบอัญมณี แล้วก็เอาอัญมณีเนี่ยไปให้พุ่มไม้ประหลาด ความทรงจำของพุ่มไม้ประหลาดได้กลับมา และเราได้ดูว่าเมื่อนานมาแล้ว มังกรได้มาเยือนโลกแห่งนี้ และเหล่าแมวก็ได้ขอความรู้เรื่องเวทมนต์จากเหล่ามังกร มังกรก็ยินดีจะมอบให้โดยมีข้อแลกเปลี่ยน ที่ต้องคอยช่วยเหลือเหล่ามังกรยามที่มังกรต้องการ ต่อมาได้เกิดเหตุการณ์ศึกมังกรชิงพิภพเกิดขึ้น เหล่ามังกรที่หลบหนีภัยมายังโลกแห่งนี้ แต่ถูกโลหิตมังกรสังหารและแย่งชิงพลัง และเจ้าพุ่มไม้ตัวจริง นั่นก็คือมังกรที่โดนแย่งชิงพลังไปนั่นเอง หลังจากเอาชนะมังกรได้ เราจะได้ความสามารถในการบินมา เราจึงได้ไปจัดการมังกรตัวสุดท้ายที่ดาโคสได้เสกออกมานั่นก็คือมังกรทมิฬนั่นเอง มังกรทมิฬอาศัยอยู่ในดงหนาม ซึ่งเราต้องบินข้ามไป หลังจากเราเอาชนะมาได้ ดาโคสจะโทรจิตมาบอกให้เราไปยังอุ้งเท้าเยือกแข็ง ถ้าอยากช่วยพี่สาวของเจ้าแล้วก็ สเพอรี่คิดว่านี่เป็นกับดัก และให้เราไปฝึกกับคนรู้จัก เพื่อแข็งแกร่งก่อนที่จะไปสู้กับดาโคสระหว่างเดินทาง เราก็ได้ไปเจอซากปรักหักพัง แล้วได้รู้ว่าผู้เฒ่าผู้สร้างโลหิตมังกรขึ้นมาชื่อเอเลียส และหลังจากจบศึกมังกรชิงพิภพ เขาถูกหาว่าเป็นผู้ทรยศ เนื่องจากไม่ยอมผนึกพลังของเหล่าโลหิตมังกร เราจะได้รู้อีกว่าเอเลียสนั้นถูกผนึกอยู่ในมิติที่ศูนย์ และเหล่าโลหิตมังกรต้องการพลังเพื่อปลดผนึกที่นั่น และดาโคสก็เป็นหนึ่งในโลหิตมังกรเช่นกัน ที่อุ้งเท้าเยือกแข็ง ดาโคสได้เรียกมังกรทุกรูปแบบออกมาต่อสู้กับเรา เราได้เอาชนะและตามเงาร่างของพี่สาวเราไป จนเข้าไปในปราสาทที่มืดมิด แล้วได้รู้ความจริงว่าตัวเราเองนั้นไม่เคยมีพี่สาวมาก่อน ทั้งหมดเป็นภาพลวงตาที่ดาโคสได้สร้างขึ้น เพื่อให้เราใฝ่หาความแข็งแกร่ง และเราจะได้รู้อีกว่าสเพอรี่ที่คอยช่วยแนะนำเรามาตลอดนั้น เป็นคำสั่งของเจ้าดาโคสนั่นเอง สิ่งที่ดาโคสทำมาทั้งหมด เพียงต้องการเลือดจากขั้วหัวใจของโลหิตมังกรที่แข็งแกร่ง มาเป็นพลังเพื่อเปิดมิติที่ศูนย์นั่นเอง เมื่อเราเอาชนะดาโคสมิติที่ศูนย์ได้เปิดออก